แกว่งหางมาหาเลยโอ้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 แกว่งหางมาหาเลย มันเป็นยังไง โอ้ กางช่วยพี่ด้วย ดูดูดูเป็นไรอ่ะ ออนซอนอ่ะโอ๊ยอย่ามาดมตูด
เริ่มเหม็นนะ ไม้เนียนๆตัวนั้นมันแก่มากแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวเห็นบ่นี่คือบ่มาตั้ง ตั้ง ไม่
น้องเมียใจชื่อร้านไหนวะ
ให้ตาใส่ข้าวนี่ก็ใส่ไอ้ยกตักใส่นะมะม่วงก็ไม่มะม่วงก็ไม่ต้องใส่บาตร
เป้าเอิญไม่นะ น้องเมีย
องค์แรกเองเดียวเลย
จักบาทละหนึ่ง ว่าเอิญไม่นานนะเอาเอาเอากี่ว่าห้องเอิญกันบอกแรก ได้น้องเมียที่โก้ดี จบเดี๋ยวเจ้าวันเหตุงานหยังวะ บอกงานเนี่ย
แก้วนี้ลองชิมดูสิพอหวานพอได้
แก้วเขียวใช่ไหม
อืมนั่นแหละแก้วนั้นแหละ
กาแฟเหรอ
เออ
แอะขม
ผมใส่น้ำตาลอีกไหม
อืม
ตักยังไงหก
หกเหรอ
หกลาดออกมาข้างแก้วเลยเนี่ย พี่เห็นไหลลง
อุ๊ย ตื่นเช้าแล้วก็หิวข้าวอ่ะ เรามี อ๋อ วันนี้เรามีเรื่องที่เราต้องทำ ก็คือเราจะมาทำความสะอาด บริเวณโบสถ์กันนะ ทุกคน ตอนนี้เรามาแคะขี้นกกันก่อนนะคะ
เอาหายไปไหนแล้วนี่ เอา <laughs> หายไปไหน
มันใช้น้ำ โอ้แตกอีกแล้วเนี่ย
มันต้องหมุนข้างนี้ออก
อืมมันไหลย้อนกลับยังไง
ไม่เคยคิดว่าจะได้มาทำอย่างนี้เนาะก็ดีนะไม่เหนื่อยเลยนะเนี่ย
ไม่เหนื่อยคือ
ไม่รู้สึกเหนื่อยเลย
โอ้โห <laughs> หิวน้ำ จริงเหรอ
เออได้โอกาส
แม่ไม่รู้สึกเหนื่อยเลยเหรอ
ไม่ ไม่เหนื่อยนะพี่
สุดยอด
ร้อนยังไม่ร้อนเลยไม่งั้นจะใส่หมวกได้เหรอ
เออจริงๆมันไม่ร้อนนะวันเนี้ย
เออเออ
น่าจะเป็นเรื่องที่ดี
เดี๋ยวเอาช่องนี้ก่อน
หนูแค่จะ บอกว่าถ้าหนูไม่ชวนทำนี่แม่จะได้ทำไหมเนี่ย
ไม่ได้ทำ ก็นี่ไงได้เลิกได้ชัย
สะอาดกว่าที่เคยเป็น